สามนาทีนวดหน้าเรียวก่อนนอน ท่านี้เป็นท่าที่ครูนิตาใช้นวดหน้าเป็นประจำทุกวัน และเห็นผลดีทุกครั้งเมื่อเราตื่นขึ้นมาหน้าเราก็จะดูเฟิร์มกระชับและไม่โทรมนะคะ เริ่มจากการทำความสะอาดใบหน้าทาครีม ทาโลชั่น คอลลาเจน หรือว่า oil ก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมี จากนั้นเรามาเริ่มนวดกันเลยนะคะ เซตละห้าครั้ง ทำตามได้เลย กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองทำงานก่อน ห้าครั้ง จากนั้นเราก็มาขยับตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นท่อเอ่อ น้ำเหลืองที่ว่าช่วยในการกำจัดของเสีย เป็นจุดที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดว่านวดบริเวณนี้จะทำให้การกำจัดของเสียอะไรดีขึ้น และทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่ง ทำเซตละห้าครั้งนะคะ จากนั้นขยับมาที่ใต้คางกดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นก็ขยับ กดจุดหน้าเด้งด้วยนะคะ กดค้างไว้ประมาณห้าวิก็ได้นะ ห้ารอบนะ จากนั้นเรามา รีดหน้าให้เรียวกัน กำมือหลวมๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มุมปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างปีกจมูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บถุงใต้ตาใช้ข้อนิ้วชี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก็บเปลือกตายกเปลือกตา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าผาก หน้าผากถ้าเกิดว่าใครมีริ้วรอยเยอะก็เพิ่มจำนวนรอบได้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้นะทุกคน จากนั้นก็ใช้ข้อนิ้วแบบนี้นวดขมับของเราเพื่อผ่อนคลาย ล็อกหน้าให้ตึงด้วยนะ ท่าเสยผม กระตุ้นให้ จุดบริเวณนี้นะคะหนังศีรษะของเราทำงานและผ่อนคลายทำให้หน้าเราตึง หน้าผากก็จะหายย่น สเต็ปต่อมาคือนวดหู แล้วเคาะและน้ำเหลืองเบาๆ การนวดท่านี้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้ใบหน้าของคุณดูเด็กและดูอ่อนกว่าวัย เพราะฉะนั้นสาวๆต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ ก่อนนอนทุกครั้งอย่าลืมนวดหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่กับครูนิตาสวยย้อนวัยค่ะ